คนที่เบื่อแว่นน่ะไม่อยากใส่แว่น หรือมีปัญหาการใส่คอนแทคเลนส์บางคนถึงขนาดขี้เกียจถอดล้างใส่นอน
ค่ะ
การใส่คอนแทคเลนส์ที่ดีต้องใส่ไม่นานจนเกินไป และห้ามใส่นอนเด็ดขาดนะ ถ้าใส่นอนเป็นอันตรายมาก โอกาสติดเชื้อถึงตาบอดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีการผ่าตัดรักษาได้นะ วิธีการที่เราจะพึ่งแว่นน้อยเนี่ยมันก็ทำงานได้ทั้งบนกระจกตาแล้วก็บนเลนส์ในการผ่าตัดรักษาสายตาโดยการทำงานบนกระจกตาเนี่ยแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกันนะคะ อันที่หนึ่งคือแบบไม่มีแฟลปกับอันที่สองคือแบบมีแฟลปนะคะ แบบไม่มีแฟลปก็แบ่งออกเป็นสองอย่างค่ะ อันที่หนึ่งคือ PRK PRK เป็นการขูดผิวกระจกตา ชั้นบน ห้าสิบ ไมครอน หลังจากนั้นก็เจียระไนไปนะคะ ด้วยเลเซอร์ชนิดที่เรียกว่า Excimer Laser วิธีนี้เรียกว่า PRK PRK ก็จะเหมาะสำหรับอาชีพบางประเภทที่เขา require เขาจะบอกเลยว่าต้องทำเป็น PRK เท่านั้นตัวอย่างเช่นนักบินเป็นต้น
ค่ะ
วิธีที่สองเป็นการที่ไม่เปิดชั้นกระจกตาเหมือนกัน เรียกว่า Relex SMILE ใช้เลเซอร์คนละตัวกับ PRK ค่ะ PRK ใช้ Excimer Laser ใช่ไหมคะ แต่ Relex SMILE ใช้
ใช่ค่ะ
Femtosecond Laser เจียระไนนะทำให้เกิดลักษณะรูปร่างบนกระจกตาชั้นกลางเนี่ยนะ ปรับรูปร่างของกระจกตา เจียระไนออกมาเป็นรูปเหมือนขนมแพนเค้กเดะเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เปิดแผลเล็กๆ สามมิลลิเมตรเนี่ยคีบ lenticule ออกมา วิธีการนี้เรียกว่า Relex SMILE พอแบบที่สองนะคะก็เป็นแบบที่เปิดชั้นกระจกตาหรือว่ามีแฟลปนะคะ วิธีเปิดชั้นกระจกตาก็แบ่งออกเป็นสองอย่างค่ะ อันแรกคือเปิดด้วยใบมีดหรือ blade เลสิกหรือเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า SBK กับอีกชนิดหนึ่งก็คือเปิดชั้นกระจกตาด้วยเลเซอร์คือ Femtosecond Laser นั่นแหละค่ะ เราก็เรียกวิธีนี้ว่า Femtosecond Laser เลสิกนะคะสองวิธีนี้ใช้หลักการของการทำเลสิกมานะ ประกอบด้วยสองขั้นตอน คือขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเปิดชั้นกระจกตา คือประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอน ชั้นเปิดชั้นบน เปิดเหมือนเปิดหนังสือ จากนั้นเนี่ยก็ใช้ Excimer Laser เนี่ยเจียระไนผิวกระจกตา รักษาสั้นยาวเอียงนะ โดยการที่ใช้ตัวเลเซอร์เนี่ยปรับรูปร่างของกระจกตา ถ้าสายตาสั้นนะคะก็กระจกตาก็จะแบนลง ถ้าสายตายาวกระจกตาก็จะมีความโค้งเพิ่มขึ้นนะคะทำให้เมื่อลำแสงตกกระทบที่องค์ประกอบของตาแล้วนะมันตกที่จุดรับภาพพอดี จึงทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นได้นะ นี่ก็คือลักษณะของการผ่าตัดของคนที่ไม่อยากใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์แล้วนะคะ
ค่ะ
ดรตุลยา Community Care for Your Eyes เราให้คุณมากกว่าการมองเห็น หากใครสนใจเรื่องของ smile ติดต่อมาทางดรตุลยา Community ตรงนี้เลยนะคะ